สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Box and Brew Café นะครับ วันนี้ก็พามาแข่งงานแข่งเบเนาะ G3 นะครับ วันนี้อยู่กับเท็ดดี้ เท็ดดี้สวัสดี ไป เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศงานกัน
โอเคจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่ Box and Brew นะครับ ก็จะเป็นงานแข่ง Beyblade X G3 ที่คาเฟ่นี้นะครับผม สำหรับกติกาการแข่งขันเนี่ย ก็จะใช้กติกาสากลของทาง Beyblade X เลยนะครับ ส่วนรูปแบบที่ใช้การแข่งขันเนี่ยจะเป็นแบบ Double Elimination นะครับ ก็คือจะมี 2 ชีวิต สามารถที่จะแพ้ได้ถึง 2 ครั้งนะครับ โดยผู้แพ้จะต้องไปเล่นที่สายล่าง เพื่อมาสู้กับแชมป์ของสายบนอีกทีหนึ่งนะครับผม เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเล่นเอาคุ้มนะครับ ชอบหลายรอบจัดแนะนำให้มาเลยนะครับที่นี่ โดยจะมีค่าสมัครเป็นเงินจำนวน 120 บาทนะครับ โดยที่ทางร้านเนี่ยจะให้เป็นคูปองจำนวน 120 บาท สามารถใช้แทนค่าใช้จ่ายในร้านได้ ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกม หรือว่าซื้อเป็นอาหารในร้าน เครื่องดื่มก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคจ้า ตอนนี้เราก็มาเตรียมตัวการแข่งกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมานะครับ ก็คือเบทั้งหมด 3 ลูกนะครับผมชื่อชิ้นส่วนเนี่ยห้ามซ้ำกันเลย แล้วก็ตัว launcher อย่างน้อย 1 อันนะครับผม ส่วนตัว grip เนี่ยจะเตรียมหรือไม่เตรียมมาก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้บังคับเด้อ โอเคนะครับ ก็เปิดมาราวแรกนะครับผมก็จะเป็นพี่เซนนะครับ เล่นกับใครหว่าจะไม่ได้แล้ว <laughs> พอดีว่าเจอคนเยอะนะครับผมก็เลยจำไม่ค่อยได้นะครับว่าราวนั้นเจอใครบ้างนะครับ ก็จะเป็น footage ที่พี่เซนเนี่ยเล่นไว้แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียม footage ของแชมป์สายล่างนะครับ เจอแชมป์สายบนเนาะมาดูกันว่าตัว top เขาเล่นอะไรกันนะครับโอเคไปดูเบลูกแรกกันเลย โดยที่ลูกแรกที่เจอนะครับ ก็จะเป็น Hellside Ball ของพี่เซนนะครับ เจอกับทาง Phoenix Wing เนาะถือว่าเป็น matchup ที่น่ากลัวนะครับ เพราะว่าทางฝั่ง Phoenix Wing เนี่ยเขาก็ตี Hellside ออกค่อนข้างง่ายนะครับผม แต่ว่าด้วยเทคนิคที่พี่เซนใช้นะครับ ก็คือเอาหน้ารับมันนะฮะ shoot เอียงๆนะครับผมเอาหัวกะโหลกเนี่ยชนกับมันเลยนะฮะแต่ว่าจังหวะที่มันทำเราแบบโอ้โหใจหายเนี่ยก็ตอนจังหวะรูด Extreme Line นะครับกลัวจะวิ่งออกเองเหลือเกินนะครับผมแต่สุดท้ายก็ Spin Finish ชนะไปได้นะจ๊ะ โอเคนะครับ เราก็มาอยู่กันที่ Match Up 2 นะครับผมจะเป็น Unicorn Sting ปะทะ Unicorn Sting นะครับ ก็ของมิเซนเนี่ยจะใช้เป็น Point ปกติเนาะ ส่วนของทางคู่แข่งเนี่ยจะใช้เป็น Gear Point นะครับผม แน่นอนครับ Match Up นี้มีมาที่ดีก็ต้องมีมาที่เนรคุณเจ้าของนะครับ ออกไปแล้วนะฮะ เห็นไหม <laughs> นะครับ <laughs> มันซนเกินนะครับ เจ้าม้าตัวนี้ ส่วน matchup สุดท้ายนะครับ จะเป็น Phoenix Wing Rush ของพี่เซนนะครับผมเจอกับ Hellside น่าจะเป็น Gear Flat นะครับ วิ่งมากเลยในคลิปนี้นะ วิ่งแค่ไหนเราต้องมาดูกันนะฮะ ก็ shoot ลงไปตรงสนามแล้วนะครับ โอ้โห นี่วิ่งมากนะครับ ตีกันนี่ล้มเป๋เลยนะครับ Hellside โดน Phoenix Wing เนี่ยปราบนะฮะราบคาบเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่า Phoenix Wing เนี่ยจะออกด้วยนะครับ สรุปไม่ออกนะฮะเก็บ Spin Finish ไปแล้วแต้มหนึ่งพี่เซนก็ชนะราวนี้ไปได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็มาอยู่กันที่ราว 2 ที่พี่เซนลงแข่งนะครับ ก็จะเป็นพี่เซนเจอกับไอจีโน่นะครับผมเป็นเพื่อนพี่เซนเองนะครับ <laughs> โอเคนะฮะเปิดตัวแรกมานะครับ ก็มันๆเลยนะครับสำหรับพี่เซนกับไอจีโน่นะครับไอจีโน่หยิบมาก่อนเป็น Shark Edge เลยนะฮะ ส่วนทางพี่เซนเนี่ยก็ยังใช้เป็น Hellside Ball ตัวแรกเหมือนเดิมนะครับผมวิธีรับมือก็เหมือนกับที่เจอ Phoenix Wing ตามเมื่อกี้เลยนะครับ เอาหน้ารับนะฮะ เปิดมาตาแรกเนี่ยโอ้โห เสียวไส้นะครับ เพราะว่าสำหรับ Hellside เนี่ยการเจอสายโจมตีนี่เหมือนของแสลงนะครับ คือมันไม่ชอบโดนตีเลยนะครับ แล้วเป็นเบตีแรงๆอย่าง Shark Edge เนี่ยโอ้โห โดนทีนี่แทบอ้วกแตกนะฮะ ดูดิครับเนี่ย เกือบจะร่วงนะครับ แต่ว่าน้องเขาง่วงก่อนนะครับ ก็เสียไปเลย1แต้มให้พี่เซนนะไอจีโน่ <laughs> สำหรับเบลูก2นะครับก็จะเป็น match up Unicorn Sting ของพี่เซนนะครับ เจอกับ Unicorn Sting ของไอจีโน่นะครับ แต่ว่าเหมือนของจีโน่เนี่ยจะเล่นเป็น Unicorn Sting ใส่บิดบอลนะฮะ ก็ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับผม ตานี้ก็มีม้าดีกับม้าเนรคุณเหมือนเดิมนะครับ ส่วนม้าเนรคุณเนี่ยก็ยังเป็นของคู่แข่งพี่เซนนะครับ ก็คือม้าไอจีโน่นะครับผม นี่เรียบร้อยเสีย2แต้มนะฮะ <coughs> โอ้ย โทษทีครับผมหัวเราะสะใจไปหน่อยนะ สำหรับลูกสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น match up Phoenix Wing เจอกับ Phoenix Wing นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ราวนี้พี่เซนก็ได้ spin finish ไปนะครับ เพราะว่าตี Phoenix Wing ของจีโน่เป๋นะฮะ แต่ว่าโอ้โหในภาพนี่ก็เป๋กันทั้งคู่นะครับ แต่ดูทรงแล้วเราจะกลับมาได้ก่อนนะฮะ ก็ได้ไป1แต้มนะครับผมเป็น 4-0 คะแนนนั่นเองนะจ๊ะ
ยังเล่นต่อเรื่อยๆนะครับสำหรับคู่ต่อไปเนาะตัวแรกเนี่ยพี่เซนก็จะเป็น Match Up Hellside ปะทะ Hell Chain นะครับเป็น Combo Point นะสำหรับแมตช์นี้นะครับค่อนข้างแปลกนิดนึงเพราะว่า Hellside เนี่ยมันเหมือนวันนี้มันดื้อนะครับแมตช์นี้มันดื้อเป็นพิเศษนะฮะมันก็อยู่ดีก็ spin ตัวเองตายไปนะฮะแต่ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากการที่ Hellside มันไม่ได้ชิง center ไว้ก่อนตรงกลางนะครับแล้วก็มันเอียงจนหน้ามันคว่ำตายไปเองนะครับเพราะว่าตัว Hell Chain ที่มันเป็น point เนี่ยคือมันตั้งตลอดแทบไม่ล้มเลยนะฮะเป็นแมตช์ที่ดูแลจะหลับ ตอนนี้เริ่มเอียงแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นทรงนี้นะครับแล้วยังไม่สามารถกลับมาได้ก็น่าจะไปหวันนะฮะ <laughs> แล้วก็ตามสภาพครับไปหวันนะจ๊ะ โอเคนะครับก็มาอยู่กันที่ลูกที่2นะครับผมเป็นไลโนฮอนปะทะ Unicorn Sting นั่นเองนะจ๊ะลูกนี้นะครับไม่มีอะไรมากตีออกนะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าวันนี้ยูนิคอร์นของพี่เซนนี่ฟิตจัดนะครับดีดโหดๆนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังรอกรรมการให้สัญญาณนะครับก็เหมือนเดิมครับ 3 2 1 go shoot นะครับผมนี่ยังไม่ทันทำอะไรนะครับลงไปก่อนเคาะ1ทีนะครับไต่ Extreme Line โขกออกไปแล้วนะฮะโอ้โหอย่างฟิตนะครับไอมาตัวนี้สุดยอดนะฮะ2แต้มไปเลยนะครับผม ลูกต่อไปนะครับก็จะเป็น Phoenix Wing นะครับผมเจอกับ Leon Claw นะฮะคิดว่าน่าเป็น Leon Claw Low Flat นะ เพราะว่า Leon Claw Low Flat เนี่ยเป็น combo ที่เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับผมสำหรับแมตช์นี้นะฮะกรรมการให้สัญญาณเหมือนเดิม 3 2 1 go shoot นะครับลงไปแล้วนะครับผมโขกไปก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหวิ่งเล่นไล่จับกันเป็นหนังอินเดียนะครับลูกนี้แต่ว่ายังไงดีครับเนี่ยเลออนคอครับโอ้โหตีไม่โดนเลยนะไปสะกิดกันเล่นๆกลางสนามหนึ่งทีนะครับผมเพิ่งจะมาตีกันตอนแรงน้อยเนาะ Phoenix Wing โดนโขกออกไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทันอะไรเลออนคลอก็หมดลมไปนะครับผมเสีย1แต้มไปแล้วนะฮะ
สำหรับลูกสุดท้ายนะครับก็จะเป็นไรโนฮอร์นะครับผมเจอกับเฮลไซเหมือนเดิม ลูกนี้ก็พี่เซนได้ 2 คะแนนนะครับ เพราะว่า burst เขาออกไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะ นี่ โอเคครับ อันนี้จะเป็นคู่สาย top นะครับ จะเป็นคุณบิสเจอกับคุณน้ำฝนนะครับ โดยที่ลูกแรกนะครับก็จะเป็น Shark Edge ของคุณน้ำฝนนะครับ เจอกับ Phoenix Wing ของคุณบิสนะครับ แล้วก็ตามภาพเลยนะครับผม Shark Edge เนี่ยโดน Phoenix Wing ตีออกก่อนนะครับ คุณน้ำฝนเลยเสียไปก่อน 2 คะแนนนั่นเอง โอเคครับสำหรับลูกต่อไปนะครับก็จะเป็นดรันแดกเกอร์นะครับผมเจอกับ Unicorn Sting นะ ลูกนี้นะครับก็คุณน้ำฝน shoot แล้วก็ Extreme Line ออกไปเองนะครับ คุณบิสก็เลยได้ไปเลย 3 แต้มนะครับ เป็น 5-0 คะแนน โอเคนะครับผมก็คู่ต่อไปจะเป็นพี่เซนเจอคุณน้ำฝนนะครับ ก็ลูกแรกจะเป็นเฮลไซนะครับ เจอกับ Unicorn Sting High Needle นะจ๊ะ ก็ shoot ลงไปนะครับ ลูกนี้น่ากลัวนะครับ เพราะว่าโอ้โหชนกันนี่ไม่ใช่สาย stamina ชนกันเลยนะน่ากลัวมากนะครับโอ้มีแต่ช็อตจังหวะให้ลุ้นๆได้ตลอดนะฮะลูกนี้แต่ก็จบไปนะครับด้วยคะแนน spin finish ของเฮลไซนะครับ ก็พี่เซนได้ไปก่อน 1-0 คะแนนจ้า โอเค มาต่อกันที่ลูกที่ 2 นะครับ ก็จะเป็น Unicorn Sting ของพี่เซนนะครับ เจอกับ Phoenix Wing ของคุณน้ำฝนนะครับ คุณน้ำฝนเขาก็จะเล่นเป็น low flat นะ แต่ว่าลูกนี้นะครับ ก็มีช็อตให้เสียวๆอยู่บ้างนะครับ โอ้โห วิ่งกันช็อตเมื่อกี้นี่นึกว่าจะออก over finish ไปแล้วนะครับ แต่ก็ช็อตเดียวนะครับ เพราะว่า Phoenix Wing เนี่ยมันหมดแรงไวฮะ มันเป็น low flat ก็เลยโดนพี่เซนชนตายไปเลยนะจ๊ะ โอเคครับผมสำหรับลูกสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Phoenix Wing ของพี่เซนนะครับกำลังเจอกับ Hellside นะครับผม ก็ลูกนี้ไม่มีอะไรมากครับ Hellside มันไปติดหลมนะครับพี่เซนก็ถือว่าช่วยๆกันนะครับ น้ำใจคนไทยพาพี่เขาออกไปนะครับ <laughs> ก็ over finish เรียบร้อยนะครับผมก็เป็น 2 แต้มของพี่เซนนะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่กันที่คู่สุดท้ายนะครับ เป็นคุณบิสนะครับเจอคุณปอนนะครับผมโดยที่คุณบิสเนี่ยจะเป็นแชมป์สายล่าง ส่วนคุณปอนเนี่ยจะเป็นแชมป์สายบนนะครับ ลูกแรกนะครับเป็นเฮลไซเจอกับดรันเดกเกอร์นะครับแต่ว่าทางฝั่งเฮลไซเนี่ยอยากจะโค้ง Extreme Line นะครับก็ พยายามที่จะชิง center จากตรงกลางนะครับ แต่ว่าแดกเกอร์ตกไปแล้วดอกหนึ่งนะครับ แต่ว่าเหมือนลูกนี้ดันแดกเกอร์น่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็เสียเป็นแต้ม spin finish ให้กับทางเฮลไซไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ ลูกที่ 2 ก็จะเป็นตัว Unicorn Sting นะครับผมเจอกับทาง Phoenix Wing นะครับ Phoenix Wing เนี่ยจะเป็น Taper ส่วน Unicorn จะเล่นเป็น Off นะฮะ ก็ชุดเอียงนิดนึงนะครับ แต่ว่า Unicorn เนี่ยได้ตี Phoenix Wing ก่อนนะครับ Phoenix Wing เนี่ยพยายามจะหาช็อตตี Unicorn ครับผม แล้วก็ Phoenix เนี่ยได้ช็อตเอียงช็อตหนึ่งนะครับ ตี Unicorn burst finish ไปแล้วนะฮะ ก็เป็น 2 แต้มนะครับผมทางฝั่ง Phoenix Wing นั่นเอง โอเคนะครับ ลูกนี้ก็เป็น rematch นะครับ Unicorn กับ Phoenix เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เหมือนลูกที่แล้วเลยนะ Phoenix ก็ตี Unicorn burst เหมือนเดิมนะครับ กลายเป็น 3-2 คะแนนนะครับผมลูกนี้ โอเคครับผมเดินทางกันมาถึงลูกสุดท้ายนะครับ เป็น Dran Dagger เจอกับ Unicorn Sting นะครับ ลูกนี้เป็นลูกตัดสินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้นะครับผม เริ่มมานะฮะ ตอนนี้ยูนิคอร์นพยายามจะงัดแงะนิดนึงนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะมาชนกันตรงกลาง และลูกนี้นะครับ Unicorn Sting ก็ตี Dran Dagger ออกไปนะครับผม เป็นแชมป์คุณปอนนั่นเองครับ
นี่นะครับแชมเปี้ยนของเราวันนี้คุณปอนนั่นเอง
คุณปอนคุณน้ำฝนเกือบจะ comeback ได้น่าเสียดาย
คุณน้องฝนที่ 3 นะครับ
เกินอ่ะสามท่าน
แล้วก็คุณบิสนะครับผมที่2ของเราวันนี้
ลูกแรกเฉพาะที่1 2 3ก่อนชูเลขหน่อย
โอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน G3 ณร้าน Box and Brew สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ไว้เจอกันทุกวันพฤหัสบดี 18.30 น นะครับผม หรือว่าถ้าเพื่อนๆสะดวกแข่งนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสายใต้ใหม่ แล้วก็มีที่สยาม Discovery นะครับ ชั้น 4 แข่งวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันศุกร์เนาะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Box and Brew ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พี่เซนไปถ่ายคอนเทนต์นะครับขอบคุณมากจริงๆครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้า